ศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูป เพื่อการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน
เช้านี้ที่ช่อง5
กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการกันนะครับ ช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรับชมภาพบรรยากาศงานสัมมนาฝายมีชีวิต สานพลังประชารัฐ สร้างความปรองดองสมานฉันท์สู่การปฏิรูปประเทศด้วยฝายมีชีวิต และรับชมสกู๊ปพิเศษทหารช่วยได้ตอนศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามกันครับ
ฝายมีชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่ เรานะครับมีความภาคภูมิใจ โดยเฉพาะยิ่งเข้ามาอยู่ในเรื่องของประชารัฐที่ประชาชนเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเป็นศูนย์กลางนะครับในการจะดำเนินการสร้างฝายโดยที่ประชาชนเนี่ย ก็จะต้องมีความเข้าใจว่า ฝายเนี่ยนะมีประโยชน์ต่อตัวเขาอย่างไรเขาเนี่ยก็ไปดูจากฝายต้นแบบก็จะมีคนที่สร้างฝายไว้แล้วเนี่ยอธิบายให้ฟังว่าฝายเหล่านั้นเนี่ย ที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยสร้างขึ้นมาอย่างไรแล้วมีประโยชน์อย่างไรสิ่งต่างๆเหล่านี้นะก็เกิดขึ้นจาก การเรียนรู้ร่วมกันนะฮะโดยที่ชุมชนเนี่ยเรียนรู้จากชุมชนฝายมีชีวิตเนี่ยเกิดจาก การร่วมมือของประชาชนเป็นหลักประชาชนเนี่ยจะต้องมีความต้องการและสร้างฝายด้วยตัวเองครับในวันนี้เราได้มีการจัดกิจกรรมเสวนาฝายมีชีวิตเครือข่ายทั่วประเทศนะครับทั้งนี้ก็เพื่อที่จะมีการพูดคุยถึงว่าเราจะทำยังไงที่จะให้มีน้ำอยู่โดยตลอดเราพยายามที่จะ กระจายองค์ความรู้นี้ไปสู่พี่น้องประชาชนจากที่เครือข่ายที่มาในวันนี้นะครับ เขาได้ไปเห็นความสำเร็จที่ภาคใต้ความปรองดองของชุมชนเขาได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในนครศรีธรรมราชเขาก็เอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มาทำในพื้นที่ ของในภาคเหนือภาคอีสานนะครับในขณะนี้ กระจายไป หลายจังหวัดแล้วนะครับ